สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาอวยยศตัวละครอย่างยาเอะกันนะครับ จริงๆแล้วยาเอะเนี่ยไม่ใช่ตัวใหม่ใดๆเลยนะครับ แต่ว่าผมเนี่ย เป็นคนหนึ่งนะครับที่กลับมาเล่นเกมนี้แล้วก็ใช้ยาเอะเนี่ยเป็น main เป็นตัวอวยเป็น main หรือตัวอวยนั่นเองครับ หลายๆคนเนี่ยผมเห็นว่า หลายๆคนค่อนข้างด้อยค่าน้องมากเลย ผมก็เลยรู้สึกว่าผมอยากจะทำคลิปมาอวยยศน้องหน่อย อยากให้ทุกคนเนี่ยหันมาใช้ยาเอะกันบ้างนะครับ เพราะจริงๆการลง abyss เนี่ย การใช้ยาเอะเนี่ยลงค่อนข้างง่ายนะครับ ดูอย่างทีมนี้สิครับที่ผมใส่ยาเอะ คาซึฮะ fischl แล้วก็ไบจูนะครับในการลง เราจะเห็นว่าโหมันค่อนเป็นทีมแบบเป็นทีมเหมือนทีมปล่อยบอทนะครับ มันผ่านค่อนข้างง่ายกันเลยทีเดียว ขออภัยสำหรับเสียง Discord นะครับ พอดีผมลืมอัดออกไป ต้องขออภัยด้วย วิธีการเล่นก็ง่ายๆเลย แค่ยาเอะถือกงโจกุแล้วเอา คาซึฮะมากระจายลมนะครับ หลังจากนั้นก็ใช้ fischl ปล่อยออสออกไป แล้วก็เอาหมอไปมา heal นะครับ กดโล่แล้วก็กลับสลับมาที่ยาเอะ หลังจากนั้นก็กด ulti และกดถือกงโจกุต่อเรื่อยๆ มันง่ายมากๆเลยครับ และทำเวลาออกมาได้ดีมากๆด้วย ผมนะครับใช้ยาเอะเนี่ยผ่านคอนเทนต์ abyss มาหลายครั้งต่อหลายครั้งแล้ว ผมคิดว่าเนี่ยน้องควรจะแรงอวยจากการลง abyss ซะบ้างนะครับ น่าสงสารน้องจริงๆ จะเห็นว่าถึงแม้กระทั่งว่าเราเจอ monster ที่เป็นโล่ไฟการใช้ทีมไฟฟ้าอย่างเงี้ยก็ยังสามารถเอาชนะโล่ไฟได้อยู่ดีนะครับ ผ่านแล้วนะครับกับห้องแรก เรามาดูห้อง 12-2 ห้องล่างกันบ้างนะครับ ห้องนี้ monster ค่อนข้างตีแรงครับ แต่ด้วยความที่ทีมนี้เป็นทีมที่ ออกแนวปล่อยบอสซะมากกว่า เราไม่ได้เข้าไปเผชิญกับบอสโดยตรง ฉะนั้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะปลอดภัยครับ เพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยพยายามหลบตัวบอสหน่อยมันก็จะโอเคแล้วครับ อีกอย่างหนึ่งผมอยากจะอวยยศอีกตัวหนึ่งก็คือหมอไปครับ หมอไปเป็นตัวคุณภาพชีวิตที่ดีมาก และมาเติมเต็มทีมอย่างยาเอะได้ดีมากๆเช่นกันครับ ถึงแม้ว่าจริงๆแล้วการใช้นาฮิดะเนี่ยจะค่อนข้าง ดูแล้วน่าจะต้องแรงกว่าแน่นอนนะครับ แต่ว่าการใช้หมอไปเนี่ยในการแปะไม้ทั้งฮิลเป็นตัวคุณภาพชีวิตที่ดีมากๆเลย จะเห็นได้ว่าตอนแรกเนี่ยยาเอะของเราเลือดค่อนข้างต่ำไปแล้วนะครับ เกือบตาย แต่เสร็จแล้วเนี่ยเราก็สลับไปเป็นหมอไปครับ แล้วให้หมอไปฮิลเสร็จแล้วกลับมาอีกทีนึงยาเอะก็เลือดเกือบเต็มแล้วครับ เห็นไหมครับ มันค่อนข้างชิลๆเลยครับ มัน easy มากๆ เราแค่แบบเหมือนเป็นมันเป็นเหมือนทีม quick swap อะครับ แค่สลับตัวไปมากดตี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 รอ skill cooldown แล้วก็สลับคาซึฮะมากระจาย มันค่อนข้างง่ายมากๆครับ และทำเวลาได้ดีมากๆอีกด้วยนะครับ มาในส่วนถึงห้องสุดท้ายแล้วห้องนี้นะครับเป็นบอสใหม่นะครับของฟอนเทน เราก็จะใช้วิธีการเล่นแบบเดียวกันเลย จะเห็นว่าตอนเริ่มต้นของบอสเนี้ยบอสมันจะมีคลื่นกระแทกออกมา3ครั้ง ซึ่งเราเนี่ยก็สามารถปล่อยเสาทิ้งไว้ได้ แล้วเราก็ยังทำ damage ได้ตลอดเวลาในขณะที่เรากำลังหลบคลื่นด้วยซ้ำ จากนั้นเราก็กลับมาสลับมาปล่อยจือกงโจ๊กคืออีกรอบนึง แล้วก็กระจายธาตุดังนี้นะครับ damage ของทีมนี้มันไม่จัดว่าเบาเลยนะครับ มันแรงมากๆ ถึง damage เนี่ยมันจะไม่ใช่ damage ก้อนใหญ่ๆ แต่ว่ามันเป็น damage ก้อนเล็กๆที่ค่อนข้างรัวมากเลยนะครับ เนี่ยครับ 40,000 10,000 20,000 30,000 รัวๆ มันถึงว่าโอเคมากๆเลย อีกอย่างหนึ่งทีมนี้มันดีตรงเป็นทีมที่ค่อนข้างปลอดภัยพอสมควรเลยครับ เพราะว่าเราแทบจะเป็น Quick Swap ตลอดเวลา ไม่มีช่วงที่เราออกมายืนตีเยอะเท่าไหร่เลยครับ แต่อันนี้ก็คือจะเกือบตายเหมือนกันครับ เอาละครับก็จบไปแล้วครับนะครับสำหรับ3ห้อง ทีนี้เรามาดู Artifact กันบ้างดีกว่าครับ สำหรับยาเอะนะครับ ผมใช้เป็นอาวุธประจำตัว ส่วน status ไม่ได้สูงมากเท่าไหร่นะครับ เป็น 75 ต่อ 171 ตรงนี้นะครับผมอยากให้เพื่อนๆย้ำไปที่ Crit พอสมควร เพราะว่ายาเอะเนี่ย skill ไม่ได้ถี่รัวๆมากนะครับ ฉะนั้นเราคาดหวังให้ skill มันค่อนข้างคีนิดนึง ฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้มุ่งเป้าไปที่ประมาณเกิน 70 ครับ หรือ 80 ได้ค่อนข้างดีเลย ในของ fischl นะครับ fischl จะมีความรัวมากกว่าของยาเอะ ฉะนั้นอัตรา crit จะลดหลั่งลงมาได้ครับ ทั้ง2ตัวผมใช้เป็น flag ใหม่หมดเลย damage ค่อนข้างสูงครับสำหรับ flag ใหม่ ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้สำหรับอวยยศตัวละครอย่างยาเอะและ fischl นะครับ ยังไงก็ บ๊ายบายครับ